บ่ เฮียนอยู่ห้องปอได้เลยนี่
มองไปเลยลูก
ป.3 ยักเป็นหนังสือไปนั่นน่ะ
โอ้ย
เป็นล้านมาเลยเด้อพี่น้อง
ง่ายกว่าฮอนเอมมี่เนาะ
ตั้งแต่มาช่วงนี้เนาะ
พี่น้อง
3-4 ปีเลย
เดี๋ยวกระโดดแล้วนะ
เฮียนอยู่ห้องป.3
ป.3เลย เนี่ย
เรียนเป็นเลยบ่
ย่างมาบ่หรือขี่รถมา
เออบ่อยากคือกันมาอะไรกับกอยาเนาะหนาอยากแบบ
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขสุขคนเด้อพี่น้องวันนี้พบพ่อกับซ่องช่างลี่พาทำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้ช่างลี่ก็ถือโอกาสว่างมาอีกแล้วพี่น้องเนาะ ก็สิได้เดินทางพี่น้อง เดินทางขึ้นทาง ไปเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ยก็ต้องผ่านหลายแขวงเติบพี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอดก็ ทางก็ไกลเติบแล้วเนาะจากสะหวันนะเขตไปเวียงจันทน์พี่น้อง เพราะว่า มื้อนี้เนาะพี่น้องว่าสิไปอัน ขนเครื่องซอยน้องโตดพี่น้องเลยเพราะว่าทางพี่สาวน้องโตดเพิ่น ได้โทรมา
สบายดีพี่น้อง
ให้ไปเอาเครื่องเนาะ
เอาเครื่องพี่น้อง
เพราะว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยแต่เก่าเพิ่นเช่าอยู่พุ่นเนาะ
แม่น
ทำธุรกิจอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยก็หลายปีเติบ เนื่องจากว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้แหละพี่น้องก็เลยว่าบ่ได้อยู่ก็เลยว่าสิย้ายฮ้านมาบ่
แม่นแหละเอาเครื่องมาไว้พี่น้องเลยเพราะว่าอยู่ในห้องก็เช่าเด้
เช่า
เดือนละพันอันนี้ก็ตก
เดือนละพันบ่
2 ปีเลยแต่ช่วงโควิดกูก็ตกแต่20,000เลยเด้
20,000
20,000
หลายเติบแล้วเนาะ
แม่นแหละ
เจ้าของบ่อยู่เสียเงินไปล้านเนาะ
แม่นแหละก็เลยเอาเครื่องลงมาไว้ก่อนพี่น้องมาเสียจะเอาขึ้นไปใหม่
ว่าเสร็จจะขึ้นน้อยไหมเนาะ
แม่นแหละ
โอเคเนาะพี่น้องก่อนไปก็สิมีบอลแวร์หลายบอลอยู่พี่น้องเอ้ยก็ติดตามรับชมกันอยู่พุ่นไปแล้วพี่น้องทางพ่อมันก็เป็นคนขับรถพี่น้อง เดี๋ยวนี้ไปพุ่นแหละไปเอาเอกสารก่อน เดี๋ยวก่อน อันนั้นก็สิเดินทางพี่น้องโอเคพี่น้องเอ้ยพบกัน ระยะทางว่าสิเป็นจังไดแน่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ออกเดินทาง ไปจังหวัดโคเซบางไผ่แล้วพี่น้องเอ้ย อีกประมาณ 23 กิโลเมตรจังหวัดแล้วเนาะ
หลาย
โอ้ยกันเตือนงาม
อยู่เซบังไผ่เลยพี่น้อง
จะเป็นขวน
นี่ถ้าปน
เราสิไปเวียงจันทน์ก็สิได้มาแวะอันนั่นพี่น้องเอ้ย หลานสาวเนาะ
แม่น
นางกอป้อเอื้อยของนางกอย่าแหละอยู่ที่บ้านหนองบกเด้อพี่น้อง เมืองหนองบกเนาะ
น้องบก
บ้านดอนเขียวว่าซั่นแหละ
ใกล้ๆกับฝั่งไทยน่าจะก็เอิ้นเนี่ยแถวๆนี้แหละ
ทางพุ่นเป็นข้างคลองพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เฮ็ดช่องมาก็ยังบ่ได้ถ่ายให้ FC เพิ่นเบิ่งเนาะ
แม่น
น้องเนาะเอื้อยของนางกอย่าพี่น้องเอ้ยเป็นลูกของ นางนงใหญ่เอื้อยกกนั่นแหละผู้เพิ่นเป็นอามาพึกษ์นั่นแหละเนาะ ติดตามรับชมกันว่าหน้าตาเพิ่นว่าสิเป็นจังไดพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้เฮาก็มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านหนองบกพี่น้อง บ่อนที่ น้องกอป้ออยู่พี่น้องเอ้ยเอากอป้อไปใส่ เอาไปโรงเรียนเลยเอาจักโมงเลยนี่
เลิกมา
เลิกมาโรงเรียนอันนี้เป็นพ่อของเพิ่นพี่น้อง
มาเข้าไปถ่าย คลิปไปคลิป
อันนี้ก็เป็นพี่อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นผัวของเอื้อยนั่นแหละเพิ่นก็ประจำอยู่บ้านนี่เอิ้นว่าบ้านดอนเขียว
เขียว มีต้นไม้เนาะไปเจอคือว่าต้นไม้
โอ้
ต้นไม้เรื่อย
ไปถ่ายอยู่เย็นบ่
ฮะ
เอิ้นมันเอิ้น
โรงเรียนอยู่ไสพี่อ้าย
นั่น
ไปจะก็อ้อห้องมันทางนอกแล้วก็เขาก็ถ่ายอยู่ทางนอก
ไกลเลยเนาะ
แล้วก็เอิ้นออกมาทางนอกเขาเรียก
โอ้ไปช่างนี่เฮ็ดหยังนี่โอ้มีแต่ผักบัวเนาะ
ป .3 นี่โดนไปมาหรอก
<laughs>
เพื่อนนะงัวเขามาใส่พักแล้ว
คือนางกอย่าเนาะพี่น้องหน้าตาเพิ่นเนาะ
เอาเห่าไป
นี่เป็นพ่อของนางกอย่าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
งานงัวมาแล้วนี่ งัวมาอะไรพวก
มากับจู่โจมถ่ายคลิปไปเลยพี่น้อง
ว่า
งัวเรื่องนี่แหละ
กินบ่ ยังกินเครื่องบ่
เออผูกเราอยู่เนี่ย
ไอ้เดี๋ยวดองนี่เลย
ผูก
นี่ก็เดินทางไปหาน้องกอป้อพี่น้องเอ้ยเอื้อยของนางกอย่าแหละเนาะ เฮ็ดเวียกหยังพี่อ้ายอยู่บ้านนี่
เฮ็ดหยัง
บ่ได้
เผาตัก
บ่ได้เห็นหน้ามันโดนแต่พี่น้องเอ้ย3 ปีบ่จัก
โอ้2 ปีกว่า3 ปีนี่แหละ
ไปลงหาปลาบ่ช่วงนี้
น้ำบัวนะ
เป็นบางช่วงเนาะ เอาบัดนี้เฮาก็มาฮอดมาถึงบ่อนโรงเรียน น้องกอป้อเพิ่นมาเรียนพี่น้องเอ้ย เธอได้มามีโอกาสก็เลยมาแวะร้านแหน่เนาะ โอ้ย นางกอป้อเด้พี่น้องเอ้ยของนางกอย่าพี่น้องเอ้ยสบายดีนาง สบายดีเด้
จักบ่
<laughs> บ่
โอ้โห
เรียนอยู่ห้องป.ได้เลยนี่
มองไปเลยลูก
ป .3
แล้วมันนุ่งสิ้นไล่ได้เนี่ย
ยักเป็นหนุ่มศิษย์ไปนั่นน่ะ
โอ้ย
เป็นล้านมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ใหญ่
ใหญ่กว่าฮอนเอมมี่เนาะ
บ่จื้อเลยเนาะ ตั้งแต่มาช่วงนี้เนาะ
นี่พี่น้อง
น้องเสือน่ะ
3-4 ปีเลย
เออ เด็กกระโดดได้นะ
เรียนอยู่ห้องป.3
ประสามเลย เนี่ย
เรียนเป็นเลยบ่
ย่างมาบ่ได้ขี่รถมา
ขี่รถมา
เออบ่อยากคือกันมาอะไรกับกอย่าเนาะ
เออ
หน้าอยากแบบหนึ่งเนาะ
พยายามนาปี
น่าจะคือพ่อผู้นี้เนาะ
เออกอย่าอยากคือเจ้าหลายหลายกว่าใด กอย่า
บ่
นี่มันไปคือสาวตุ่นมันหัว
เออ
เนาะเออไปทางพุ่น
ได้เลย
นั่นน่ะ เออผู้นี้ว่าดังโด่งเนาะ
พระเจ้าไปสวะไปเวียงจันทน์เอาเครื่องสาวมา
ไว้วางจะสั้นจมูกเนาะ
พระเท่ามาไว้
มาเลย
<laughs> มันเฮียนอยู่ห้องป.3พี่น้องเอ้ย เออ หมู่เพิ่นกับพี่น้องเอ้ยโรงเรียนประถมบ้านพรเขียวเนาะ
กว้างดีเนาะเขาเห็นเนาะ เขาคือบ่เห็นเกาะลงมาอีกเนาะ
ยิ้มเพื่อนมียาวเลยผมตะกี้ผมบ้างเห็นเป็นนั่นเลย
อันนี้อ่ะ น้าบ่าวสิเอาเงินซื้อขนมให้ น้าบ่าวก็ยังบ่ได้ <laughs> มันก็เด้อพี่น้อง
เด้ใช้หมด นั่นน่ะ
เอาไว้ร้านเนี่ยไม่กิน พอแล้วพอเท่ามาพูดเลยเด้อ
ถ่ายก่อน นะพี่น้องเอ้ย
เอาเงินไว้ร้านซื้ออยู่ที่กิน
อ่า ไว้ซื้อขนมเด้อ พี่น้องเอ้ย
มาเลย
ล้นเติบบ่ได้มาพอหลานเนาะ
ก็ได้ให้ร้านเนี่ย
30
มาอีกเทื่อหน้าหลง
เอ้ย 3กว่าปีพี่น้องเอ้ย3ปีปลาย
ยากมั้ย
เอาถ่ายกิน เดี๋ยวถ่ายเนาะ มักโม่จะบ่ได้มาจะบอกกินนี่
หมดแล้วให้เขา
เออโมอันนั้นเนาะ
เดี๋ยวมักโม่มานำ
ดอยระบาวมาแต่เวียงพุ่นเลยยังสิแว่อยู่
เด้อ
น้องเพิ่นก็
ได้พระเจ้า
บ่คิดฮอดบ่น้องก็บ่อันน้องก็ย่าจื้อได้อยู่บ่ฮะ
น้องเพิ่นนี่ลงทางนี้แล้วเนาะเกือบซ้ำทีละทีแล้ว
จื้อได้อยู่บ่น้องก็ย่า
ผู้น่ะใหญ่ไว้ได้ผู้นั้นน่ะ เฮียนเลยได้ไปเรียนหนังสือแล้วผู้นั้นก็
โอ้เฮียมันเฮียนเก่งมันเขาว่าย่อมัน
นี่แกที่หนึ่ง
ที่หนึ่งวะ
เอาย่อโอ้เพิ่น อีนั่นบ่ได้แพ้มันได้เฮีย
ก็ย่าได้
แต่ผู้นี้พัด
<laughs>
ตัวนี้จะนะเนาะ
แล้วแล้ว มาแล้ว
โครงหน้าจะบ่อันนั้น
คนไหน
โครงหน้าน้อย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ผู้น่ะโครงหน้าใหญ่ได้คือเจ้าได้
ไปไอ้เหี้ย นั่นแหละ
วีแข่งที่ใหญ่กว่าผู้นี้อยู่
<laughs>
ผู้นั้นได้
ลิ้นน้ำหมูเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
หุ่นเจ้าได้ วีแข่งวีหยังกันเออใหญ่มั้ย
โอเคพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้เดินทางมาเฮือนก่อนเนาะ พักผ่อนกินน้ำกินน้ำแล้วก็สิได้เดินทางก่อนพี่น้อง
คิดว่าก่อนมามันสิมา
นี่ก็เป็นพ่อของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ขากลับมามันสิ โดน จะแหวโดนนั่นมัน นะบัดนี้ครับเมื่อทันที
โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้เฮาก็มาฮอดมาถึงเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยมาเมื่อกี้นี่ก็ พอดี3โมงพี่น้อง อยู่โรงเรียนพี่น้องเนาะโรงเรียนนั่นบ้าน หนองบกพี่น้องเอ้ย
เอาละขนาดนั้นมันในบ้านกัน
นี่ก็คือสถานที่บ่อน นางนกใหญ่ซึ่งเป็นเอื้อยของสร้างลี่เป็น ผู้เป็นเอื้อยกกอะไรพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาประจำอยู่นี่ ก็เลยว่าเป็นนั่น เป็นประสาทเป็นอัน เป็นโรคซึมเศร้าอะไรพี่น้องเอ้ย เลยว่าเอาเมื่อปัวอยู่บ้านพุ่นก็เลยว่าปัวถึงปัจจุบันนี้พี่น้องเอ้ยก็ยังอาการก็ค่อยดีไปค่อยดีขึ้นไปเรื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่เป็นผักบัวพี่น้องเอ้ยป๊าดต้องมีแต่ผักบัว หลายอีหลี เออ
ไปเวียงเลยลืมเอกสารอยู่แค่กระเป๋าเลยกลับมาก็เอามาพี่เลย
นี่ก็เป็น
ไปเอาแกเอาเครื่องในสาวบนแหละบนในสาวบนไปต่างประเทศเลย
เป็นหญ้าของเพิ่นเนาะ
ไป
ไปได้เข้าโรงเรียนบ่อีกนะ
เอานะเอาเขาจะได้พอได้เลิกกับแม่ไปคุ้มไปเผาเอาแต่โอ้เอาได้แต่มือเผาเอาลูก เอามาเข่าด้วย
ฮะ
บ่ได้มาทางนี้บ่บ่มา บ่มาแล้วบ่ได้มาทางนี้บ่
อย่ามันเครื่องเต็มเราเว้ย จักสิรถจักสิพ่อหรือบ่พ่อรถนี่ก็เครื่องมันหลาย ทางเนี้ยทั้งรถเบาด้วยมาอยู่
เงินน้ำลาวบ่ บ่ว่าได้ก็บ่โอ้ย
บ่เมื่อเนาะ
ให้พุ่นแหละ สั่นหุ่นสัว
อยู่พี่คนหนึ่ง
ก็บ่ลงมา
อยู่พี่คนหนึ่งอยู่พุ่นคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อันพ่อเฒ่ามันมาเยี่ยมเด้พ่อเฒ่าเพียงว่าสมบ่
บ่เท่าซิง
จริงนะเออ
เออ
เรามาก็มาแล้วกินน้ำกินได้บ่ก้มหา ว่าบ่ได้ก็ขึ้นเบิ่งมาได้ทั้งเอิ้นก็บ่ลงมาย่านพ่อใหญ่อันนั้นเอา เราเอามือ
เราหยอกเนาะ
เราบ่เอามือลงมา
โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้เฮาก็
ใจเจ้าละใคร
นั่งเว้ากับเพิ่นน้อยหนึ่งแล้วก็สิได้เดินทางไปที่เวียงจันทน์ต่อพี่น้องเอ้ย
ลูกชายทั้งสองบ่
แม่น
ลูกชายบ่ครับ
โดนเติบพี่น้องเอ้ย3 ปีเนาะบ่ได้มา เยี่ยมหลาน พอเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยเอื้อยเป็น โรคซึมเศร้าก็เลยว่าเมื่อป่วยอยู่บ้านเนาะ นางก็ปอกก็จนใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ จื้อหน้าบ่าวบ่ได้เพิ่นว่าไผนี่วะ <laughs> จื้อบ่ได้เพิ่นว่า <laughs> โอเคเนาะพี่น้อง เรื่องราวทางเบิดก็สิมีประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นช่างลี่ก็สิได้กราบลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องไว้พบพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องเอ้ยคลิปใหม่ก็สิไปเวียงจันทน์ต่อคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย
แต่มันบ่ไกล
เดี๋ยวบัดนี้กลับเด้อพี่อ้ายเด้อบัดนี้เด้ออยู่ดีมีแฮง นี่ก็เป็นพี่อ้ายพี่น้องเอ้ย ทางก็ยังอีกไกลเติบเลยพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้
เกินไปนี่
นี่ก็บ่ได้